สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับของแม่หมูทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมมาพบพ้อกันกับแม่หมูหลังหวยออกค่ะพี่น้องเป็นจังใดเนาะเป็นจังใดมื้อนี้มีผู้ใดถูกเลขดีใจคือแม่หมูแน่บ่มื้อนี้แม่หมูก็ คันสิถามแม่หมูว่าคุณผู้ชมสิถามแม่หมูว่าแม่หมูเจ้าถูกเลขบ่เนาะค่ะเนาะแม่หมูตอบตรงนี้เลยว่าแม่หมูถูกย้อนหยังถูกย้อนแม่หมูมั่นใจในอาจารย์อ้วน เอาจริงๆเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าแม่หมูเว้าหลังเลขออกแม่หมูมั่นใจในอาจารย์อ้วนแต่ใดแต่ไรมาแล้วค่ะพี่น้องแม่หมูมั่นใจเพราะว่าหยังเราเป็นคนถือศีลอยู่ในศีลกินในธรรมถือศีลห้าแม่หมูก็เลยมั่นใจว่าเลขเพิ่นสิมา บ่มางวดหนึ่งแค่งวดเดียวพี่น้องเว้นแค่งวดเดียวแล้วเลขเพิ่นก็เข้าคือแม่หมูบอกเห็นบ่เพิ่นว่าแม่หมูบอกว่ามื้อเช้าแม่นบ่แม่หมูสรุปเลขแม่หมูบอกว่า อาจารย์อ้วนเพิ่นฝัน คักฝันแน่งวดบางหันงวดบางหันมันบ่มา งวดบางหันมันบ่มางวดนี้มันน่าสิมาแม่หมูบอกย้ำแล้วย้ำอีกว่ามันต้องมา แค่เลขแค่ตัวเดียวความน่าสิมาก็คือ หลายแม่หมูอาจารย์อ้วนย้ำกับแม่หมูว่าตามให้แน่เนาะพี่น้องอาจารย์อ้วนบอกแม่หมูว่าตามให้แน่ตามให้ผมแน่ ผมคือฝันคักฝันแน่แท้มันบ่มางวดบางหันงวดนี้ผมว่าจังได๋มันก็มาอาจารย์อ้วนบอกแม่หมูเนาะค่ะเนาะแม่หมูก็เลยมั่นใจถามว่าแม่หมูได้บ่แม่หมูก็ได้อยู่แต่ว่าบ่ได้หลายบ่ได้หลายดอกแม่หมูบ่กล้าซื้อหลายเพราะว่าหยัง แม่หมูซื้อหลายโตค่ะพี่น้องซื้อหลายตนหลายโตมักเบิดซุโตนั่นล่ะพี่น้องว่าเพิ่นมักแต่ว่าความมั่นใจแม่หมูมั่นใจตัวนี้มั่นใจแต่กะบ่ถึงกับล้านเปอร์เซ็นต์ 100% แต่กะในระดับหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่ามื้อนี้แม่หมูก็มาแสดงความยินดีกับคนที่ สมหวังเนาะค่ะพี่น้องเนาะคนที่สมหวังสำหรับเซียนเหน่งมื้อนี้บ่เห็นหน้าเลยค่ะพี่น้องเซียนเหน่งมื้อนี้บ่เห็นหน้าเลยเดี๋ยวจังได๋งวดหน้าแม่หมูสิไปตามต่อให้ก็คือว่าเนาะค่ะเนาะเลขเซียนเหน่งปกติเพิ่นสิเข้ามาฟันธงเลขเซียนเหน่งก็บ่แม่นบ่ไกลเด้พี่น้องไกลคัก05 05 06เนาะค่ะพี่น้องไก่แห้งค่ะพี่น้องไก่แห้งค่ะคันแม่นเรามาฟันธงให้อีกนี่แม่หมูย่านเลขเราเข้าอยู่เพราะว่างวดนี้เรามักศูนย์พี่เหน่งมักศูนย์ พี่เหน่งมักศูนย์แม่หมูก็บ่ได้ฟันศูนย์ให้แต่ว่ายอมรับว่าเรามักศูนย์เราก็บอกว่าเรามักศูนย์แต่ว่าศูนย์หยัง อีกคนนึงเนาะค่ะเนาะอีกคนนึงเลขของอาจารย์หำใหญ่พี่น้องเลขวิ่งเพิ่นบ่เคยพลาดจักเที่ยพี่น้องแม่หมูบอกเลยว่าเลขวิ่งอาจารย์หำใหญ่บ่เคยพลาดแต่งวดนี้เพิ่นอาจสิจับคู่พลาดเพราะว่าเลขมันออกมาสูงกับต่ำเนาะเลข เก้ามันสิเป็น79เอ้ย97 97ก็คือสูง 07ก็คือต่ำแต่อาจารย์หำใหญ่ฟันให้คือฟัน7เด่น7มัก7 7โตเดียวพี่น้องงวดก่อนคือกัน งวดก่อนอาจารย์หำใหญ่ก็ฟันให้แม่หมูจังซี่ล่ะก็บอกแม่หมูว่าแม่หมูเอ้ยผมคือมักหาคักแท้งวดก่อนเนาะงวดที่ออก95กับ15เนาะอาจารย์หำใหญ่ก็เล่าก็บอกแม่หมูคือกันว่ามักแห้งแม่หมูผมมักหาแห้งวิ่งหาลูดหาอาจารย์หำใหญ่บอกแม่หมูวันนี้อาจารย์หำใหญ่ก็บอกแม่หมูมัก7มัก7แห้งเด่น7วิ่ง7ลูด7เราก็บอกอยู่แต่ว่าแม่หมูก็คือว่านั่นล่ะอาจารย์หำใหญ่ งวดหน้าแม่หมูสิไปตามต่อให้ไวๆค่ะอาจารย์หำใหญ่อาจารย์หำใหญ่ น่าติดตามพี่น้องน่าติดตามกระแสได้เลยพี่น้องแม่หมูบอกเลยอาจารย์หำใหญ่เป็นคนที่น่าจับตาอีกคนหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับเลขอาจารย์อ้วนเนาะเลขอาจารย์อ้วนที่เพิ่นให้เฮามา เพิ่นให้เฮามาก็สิเป็น เลขอาจารย์อ้วนมีแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อเลขอาจารย์อ้วนที่เพิ่นฝันเนาะตัวอื่นแม่หมูกับแค่กลับหัวกลับหางให้ซื่อๆเลขอาจารย์อ้วนงวดนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันว่า ได้ขี่รถไฟได้ขี่รถไฟ รถไฟตู้รถไฟเลขข้างตู้รถไฟก็สิเป็น3926เนาะแล้วก็ฝันว่าได้กินไข่8หน่วยอันนี้ที่เพิ่นบอกให้เราฟังก็บ่แน่เด้พี่น้องก็บ่แน่งวดหน้าน่าสิมีอยู่ในนี้ก็ได้ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นอาจจะฝันก่อน อาจจะฝันก่อนคืองวดวังหันก็ได้แต่งวดนี้เนาะค่ะเนาะงวดนี้มีผู้ใดถือแน่บ่97มื้อเช้านี้แม่หมูสรุปแม่หมูย้ำให้ย้ำให้ย้ำคักย้ำแน่ว่า97ตามอีกแน่อาจารย์อ้วนตามขอร้องว่าตามให้ผมแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ใดที่ถือนำอาจารย์อ้วนเนาะค่ะเนาะเลขตัวนี้กะแล้วแต่เด้อพี่น้องเด้องวดนี้แล้วแต่ผู้ใดสิมีน้ำจิตน้ำใจค่าข้าวต้มขนมให้เพิ่นอันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดคุณผู้ชม ท่านใดที่ได้นำเพิ่นอยากแบ่งปันนะคะสำหรับท่านที่อยากแบ่งปันนะคะ สำหรับท่านที่ ไม่ถูกก็ไม่ว่ากันนะคะขันสำหรับผู้ใดที่อยากแบ่งปันเพิ่นก็สิเข้ามาขอเลขบัญชีนำแม่หมูเนาะค่ะเนาะเอาเป็นว่าแม่หมูสิบ่ให้ได้ขอบ่ให้ได้ขอยากเดี๋ยวแม่หมูสิลงเลขบัญชีของแม่อาจารย์อ้วนนะคะย้ำอีกทีนะคะหมายเลขบัญชีที่แม่หมูลงให้เป็นเลขบัญชีของแม่อาจารย์อ้วนไม่ใช่เลขบัญชีแม่หมูนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากแบ่งปันค่าขนมให้น้องเนาะอยากแบ่งปันค่าขนมให้น้องอยากให้กำลังใจน้องนะคะเพื่อที่น้องจะได้มีกำลังใจมาบอกเราในงวดต่อไปนะคะก็เดี๋ยวแม่หมูจะลงเลขที่บัญชีให้ปักหมุดไว้ให้เหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมสำหรับท่านที่อยากแบ่งปันนะคะสำหรับใครที่ยังฝังจิตฝังใจสำหรับใครที่หนักแน่นในอาจารย์อ้วนงวดนี้แม่หมูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณผู้ชมขอแสดงความยินดีจากใจค่ะแสดงความยินดีกับแม่หมูเองด้วยแหละแม่หมูเองก็ถูกอยู่นะคะแม่หมูเองก็จะมีน้ำใจให้น้องเหมือนกันนะคะเลขบัญชีเดี๋ยวแม่หมูจะปักหมุดไว้ให้นะคะ อย่าลืมนะคะ เลขบัญชีแม่อาจารย์อ้วนชื่อว่านางบรรทมสายสิงห์นะคะ นางบรรทมสายสิงห์นะคะสำหรับใครที่โอนไปเลขบัญชีนางบรรทมสายสิงห์ถ้าอยากให้แม่หมูรู้ว่าท่านมีน้ำใจให้อาจารย์อ้วนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปของแม่หมูเลยนะคะคอมเมนต์มาใต้คลิปของแม่หมูเลยเดี๋ยวแม่หมู จะบอก เดี๋ยวแม่หมูจะเอ่ยนามให้คุณผู้ชมฟังนะคะสำหรับท่านที่แบ่งปันให้อาจารย์อ้วนนะคะสำหรับท่านที่แบ่งปันให้อาจารย์อ้วนสำหรับใครท่านใดที่ไม่อยากเอ่ยนามอันนั้นก็แล้วแต่ท่านเลยนะคะสำหรับท่านที่ไม่อยากเอ่ยนามเนาะให้ด้วยใจไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนาะแม่หมูก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะงวดหน้าแม่หมูก็จะไปตามต่อให้นะคะสำหรับงวดนี้เนาะเอาจริงๆพี่เหน่งแกไม่ว่างนะคะงวดนี้พี่เหน่งแกมีงานอย่างที่แกบอกว่าแกมีงานแกจะไปทำงานแกจะไม่มาเจอคุณผู้ชมนะคะแกก็บอกเราไว้แล้วแต่แม่หมูก็อย่างที่บอกแม่หมูก็อยากตามหวยให้เนาะเอาเป็นว่างวดหน้าถ้างานแกเสร็จเลยถ้างานแกเสร็จเร็วนะคะถ้างานแกเสร็จเดี๋ยวแม่หมูจะตามให้แกมาฝันธงให้นะคะวันนี้อย่างที่บอกแม่หมูยังไม่เจออาจารย์หนิงเลยยังไม่เจอแกเลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวยังไงงวดหน้าเอาใหม่นะคะคุณผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณที่ยังอยู่เป็นกำลังใจให้แม่หมูเนาะขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมูมาโดยตลอดสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็กล่าวคำว่าสวัสดีงามๆเด้อค่ะเด้อ
เปิดจองยันเสริมดวงเศรษฐีนาคา พุทธคุณในด้านพระไม่ได้มาจากอาจารย์ใดหรือสำนักใดๆทั้งสิ้น สามารถระบุพุทธคุณในการปลุกเสกได้เช่น เน้นเสี่ยงดวง เสี่ยงโชค เจรจา ค้าขาย ร่ำรวย รอบแรกในการปลุกเสกของปี 64 จะเป็นวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ซึ่งตรงกับวันเสาร์แรม 1 ค่ำเดือน 4 ฤกษ์ดีวันธงชัย ขั้นตอนในการสั่งจองโอนจองเต็มจำนวนในราคาเพียง 999 บาท ระบุชื่อจริงนามสกุลจริงที่อยู่จริงตามบัตรประชาชน ระบุวันที่เกิดเช่น วันจันทร์อังคาร ระบุปีนักษัตร ระบุในการปลุกเสกเสริมดวงว่าเน้นพุทธคุณในด้านใด จัดส่งฟรีไม่มีเก็บเงินปลายทาง สนใจสั่งจองแอดไลน์มาที่เบอร์ 0641301077 เบอร์เดียวเท่านั้นจ้า